วันนี้เราก็จะมากินข้าวเที่ยงนะครับ มีผัดถั่วนะครับ วันนี้กินที่ทำงานครับ ต้มมาม่านะครับ มีแจวนะครับ นี่ ทอดปลานะครับ นี่โอ้โห นี่ซัดคนเพื่อนเลยครับยับยับยับเลยครับนี่ โอ้ย
มาครับมาครับ
อืม ครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับ ครับเรามากินกันเลยนะครับ วันนี้กินสามคนนะครับ มาม่าเลย กินมาม่า อืม อ่า ร้อนว่ะ โอ้ยวันนี้ฝนตกเลย
แย่งกันกินเลย
กุนเชียงก็มี
แย่งกินเลยไม่ได้อร่อย
อืม หมดเลยเขามันหมดแล้วเฮ้ย
อืม
เอาชิ้นไม่ได้ขึ้นแล้วมาเฮ้ย
เอาเลย เอามาทอดเลย
บอกให้เล็กมาแป๊บเดียว
อืม
เออ
ต้มมาม่ากินกับข้าวนะครับ มาเลยมาเด้อ อืม วันนี้อยู่ที่ทำงานนะครับ
อร่อยหลายครับนี่ ข้าวมันหมอเลย
อืม
พี่อร่อยป่ะเฮีย
ร้อนดีว่ะ
พี่อร่อยป่ะไปตามแกใส่อะไรนี่
อืม ใส่ถ้วยไง แกงอ่อมมาม่า
เอาว่ากันมากินเนี่ย
ทำงานเสร็จพักเที่ยงนะครับ นั่งกินข้าวด้วยกัน
อืมคือ อืม อืม
โอ้ยฮ้อน เห็นเปิดประตูอ่ะ อืม อ่า ขนาดหุงเยอะเนี่ยเขาเนาะ
อ่า สามคนละ รู้ตัวแล้ว
อืม อ่า อืมอืม คือห่อนเลย
ต่อเลย
อืม
มา
อืม
หมดไปหนึ่งเมนู เที่ยง มา
อืม
อืม
มันมาม่า มันร้อนเลย
ก็ไม่เรามาอิ่มพอดี
โอ้ร้อนว่ะ อืม กินอะไรอ่ะ
อืม
อืม อืม
ว้า
มีลูกชิ้นมาครับ เวฟลูกชิ้นมา โอ้ยมันกินไม่อิ่มนะครับ ต้องมีลูกชิ้นเพิ่ม อืม
เออ
เอออร่อยว่ะ
น้ำจิ้มอร่อยนะ
ช้อนยาวเลย
ใส่กรอกลมควัน
อืม
แต่ครั้งเนี่ยมันหอมอ่ะ
อืม ผักแกงอ่อมมา
ทำมือเขาเนี่ยคุณทำแต่ต่างกระทะ
อืม ตั้งอะไร
เสียงว่าฉันกินแกมันมาจบจับจบจับ
อย่าโยกน่าเครียด
จะเครียดอะไรวะ
เจอคุยมึงเหนื่อย
ร้อนนะ มาครับมาครับ กินต่อครับ
เหนื่อย
กำลังกินข้าว
จะรวยเนาะ
ก็ไม่ได้ว่าเลยเขาไม่ได้ว่าดูตะเกียบ
จะรวยจะรวย
ดูตะเกียบดูตะขาเลย
อันนี้ อันนี้เราต้อง
เป็น
ทำ
ด้วย
ให้มีตังค์เพิ่มขึ้นมาครับ
พูดเพื่อ มีน้ำเย็นนี่เลย
อืม
ที่ไหนที่มา
เนี่ย อืม
เอ้ย
เอออิ่มยังไงวะ อืม
อ่ะ เอาไหม
อืม
อ่ะ
ว่า
มึงลงกินอยู่กับสามคนแน่
อืม
ก็เห็นมันมึงหมดแล้ววะ
ฮะ
ก็เห็นมันมึงหมดแล้ววะ
ไป
มึงลงยูทูบนะ
กินตามคนไป
มันต้องรู้อีกคนแล้วนะ
หาคนนะครับ
เอาเขาเด้อใครเด้อ
อืม อ่า ยังไม่หายหลอนเลย
ใจฉากหลัก
กินเลยเฮ้ยปิดคลิปแม่งดีเว้ยเฮ้ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวพอไปเลย
อ่า วันนี้ก็พามากินข้าวเที่ยงกันนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ